สวัสดีครับ ชื่อยินนะครับ วันนี้ก็มาเรียนคอมนะครับ สิ่งที่
สิ่งที่ได้เรียนทั้งหมด สี่ วันชีตได้ได้รับความรู้อะไรบ้าง
ได้ความ ความรู้เกี่ยวเกี่ยวกับออกแบบกราฟิก
อ่า
ออกแบบเหรอครับ
กราฟิกได้ไหมครับ
ยินอ่ะ ยินจะออกได้ไหม
เรา เรามีผลงานป่ะว่าเรื่องของการตัดต่อเรื่องอะไรเงี้ยเราเราทำได้ไหม
ถ้าต่อภาพแบบแบบนี้ผมทำได้
และสิ่งที่เรียนนะครับในทั้งหมด สี่ วันนี้เรา เราเข้าใจในสิ่งที่สอนหรือเปล่าครับ
เข้าใจครับ
เราเราเข้าใจมากหรือน้อยครับ
มากครับ
และเป็นผลดีต่อ กลุ่มเพื่อนๆไหมครับ
เป็นต่อดีกลุ่มเพื่อนๆครับ
แล้วเราอยากให้ สิ่งที่เรียนนะครับเราอยากเรียนอะไรมากที่สุดครับ
การ การตัดภาพตัดแบบนี้ออก แล้วก็ ทำให้ภาพอะเข้ากันได้เข้า ในอาชีพได้
ครับ
ผมจะนำไป
แล้ว แล้วสิ่งที่ครูผู้สอนนะครับ มีการถ่ายทอดเราเข้าใจมากน้อย มากน้อยแค่ไหนครับ
มากครับ
ใจเยอะไหม
ยกเก้าอี้มาให้แม่ตัวครับ ไม่ถึงบอกให้
ครับอันนี้ก็จะเป็นการ เรียนเกี่ยวกับกราฟิกออนไลน์นะครับให้ น้องๆได้ใช้เทมเพลตนะครับเป็นกรอบโจทย์ของวันนี้ก็คือให้ทำการ รีวิวสินค้าคอมพิวเตอร์นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า น้องวิทย์จะทำได้หรือเปล่านะครับมาชมกัน อันนี้เขาก็จะเลือกกรอบนะครับ ตามที่เขาชอบนะครับในการรีวิวคอมพิวเตอร์ นะครับเขาก็จะนำภาพเหล่านี้นะครับไปใส่ที่กรอบ เห็นไหมครับการใช้เทมเพลตนะครับสำเร็จรูปก็จะ ทำให้การออกแบบได้แบบเร็วขึ้นง่ายขึ้นนะครับ น้องๆก็จะจดจำได้ดี นะครับโจทย์วันนี้ก็คือเรื่องของการ ทำรีวิวสินค้า นะครับการทำราคาสินค้าการจัดสเปคคอมนะครับเพื่อที่จะโพสต์บนร้านค้าออนไลน์หรือว่าแฟนเพจนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าทำงานได้คล่องแคล่วขึ้น ครับอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่สองนะครับ การทำ บัญชีธนาคาร โดยการใช้เทมเพลตนะครับที่มีอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อให้น้องๆได้ ทำการใช้เทมเพลตที่ถูกวิธี นะครับ นี่คือน้องวิทย์ก็จะทำการ ออกแบบนะครับ บัญชีธนาคาร เลขก็คือจะเป็นการสมมุตินะครับ อันนี้จะเป็นการออกแบบธนาคารกสิกรไทย นะครับ นี่เป็นการทดสอบรอบที่สองนะครับ ถือว่าเด็กให้ความสนใจดี การจดจำดี นะครับ การใช้ฟอนต์ การใช้สีนะครับ ถือว่า ถูกต้องทุกอย่างนะครับ ถ้าให้คะแนนก็ ก็น่าจะเต็มสิบ เพราะว่า ไม่มีการถามนะครับ การเซฟ อ่า การเซฟนะครับ เขาก็เริ่มรู้วิธีการเซฟ เซฟชื่อไฟล์นะครับ บัญชีตามด้วยชื่อ ชื่อแรกของเรานะครับ จากนั้นเซฟเป็นอีกชื่อหนึ่งคือ เซฟเป็น เจ พี จี ครับ เราชื่ออะไรครับ
วิทย์ครับ
ชื่อจริงครับ
วิทย์วิทย์ครับ
เราเรียนอยู่ชั้นอะไรครับ
มสอง
มสอง หลังจากที่ได้มาเรียนกราฟิกนะครับ สี่วันมาแล้วนะครับ สี่วันเต็มๆ ก็คือเราได้ความรู้อะไรบ้างครับ
ก็ได้ความรู้ในการในการออกแบบกราฟิก การรีวิวการ
การรีวิวสินค้า เราทำได้ไหมครับ แล้วก็ จากครูผู้สอนนะครับ การถ่ายทอด ดีไหมครับ
ดีครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องอ้อนะครับ มาทำการทดสอบ รอบรีวิวสินค้ากระเป๋า นะครับ มาดูกันว่าเขาจะทำได้หรือเปล่านะครับ ขั้นแรกเขาก็จะเปิดตัว เทมเพลตนะครับ ที่มีไว้ให้ จากนั้นนะครับ เขาก็จะไปเปิดหากระเป๋า เพื่อเอามาใส่ในกรอบ นะครับ คือการรีวิวสินค้า หรือว่าใส่ราคานั่นเอง นะครับ การใช้งานตัว โปรแกรมนะครับ รวมถึงการใช้เมาส์ การใช้เมนู เขาก็จะทำงานได้ คล่องแคล่วขึ้น นะครับ การขยาย แล้วก็การใส่รูปภาพรีวิวนะครับ
อยู่ที่เดิม
ไม่อยากอะไรเลย เด็กๆก็ทำได้แก้มา
เห็นไหมครับเขาก็จะใส่กรอบของเขาได้อย่างชัดเจนนะครับ อันนี้เรียนแค่เพียงแค่สี่วันเท่านั้นนะครับ ก็สามารถที่จะออกแบบกราฟิกได้ ครับถัดไปนะครับก็จะเป็นการออกแบบบัญชีธนาคาร สำหรับที่จะไว้โพสต์บนร้านค้าออนไลน์นะครับ บนแฟนเพจหรือทุกช่องทางนะครับ ในการที่จะขายสินค้า หรือว่าลูกค้าให้ออกแบบ บัญชีธนาคารนะครับ อันนี้จะเป็นการใช้ เทมเพลตนะครับที่มีอยู่ในเครื่องคอม เพียงแค่น้องๆก็จะนำเทมเพลตนี้มากรอกข้อความมากรอกชื่อ เลขที่บัญชีนะครับ ลงไป ส่วนการตรวจงานนะครับก็ก็คือจะดูเรื่องของการใส่สี ว่าสื่อกับในแบบที่เขาเลือกหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นธนาคารกสิกรนะครับ โดยการใช้ สีข้อความเป็นสีขาวนะครับ เลขที่บัญชีสีขาวถือว่าถูกต้องนะครับ ของเราชื่ออะไรครับ
ต้นอ
เรียนอยู่ชั้นอะไรครับ
มห้า
ที่ไหนครับ
โรงเรียนอ่างศิลาพิทยาคม
ครับ วันนี้นะครับเออ
ค่ะ
ทั้งสี่วันนะครับ เสาร์อาทิตย์ แล้วก็รวมถึงเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ สี่วัน เราได้ความรู้จากการออกแบบ อย่างไรบ้างครับ
ขายอะไรไม่อย่างเงี้ย
เอ่อ
เรื่องของการออกแบบกราฟิก
ออกแบบกราฟิก
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ร้านค้าออนไลน์
การ สร้างร้านค้าออนไลน์
ครับ แล้ววันนี้ครับคือการที่จะให้มา test ทำข้อสอบนะครับ เรื่องของการออกแบบเราทำได้ไหมครับ
ค่ะ
คือเรื่องของการทำรีวิวใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วสิ่งที่ได้เรียนมานี่คือครูผู้สอนเขาถ่ายทอด ดีอย่างไรครับ
ดีมาก
เข้าใจง่าย
เข้าใจง่าย
หรือว่ายากครับ
เข้าใจได้
ง่ายใช่ไหมครับ โดยภาพรวมที่เราทำการออกแบบมานะครับ เทสทั้งหมดสองรอบนะครับ ผลปรากฏว่าเราทำได้นะครับ ก็ถือว่าเต็มนะครับ เพราะว่าไม่มีที่ตินะครับ ขอบคุณครับ ครับถัดมานะครับ คนที่สามนะครับ น้องหนูดีนะครับ คนนี้ก็เรียนมาทั้งหมดสี่ สี่วันด้วยกัน วันนี้ก็จะมีการเทสนะครับ ความจำว่าทำได้หรือเปล่า การใช้เมนูการใช้เทมเพลตนะครับ ว่ามีความคล่องแคล่วหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะให้ทำการรีวิวเรื่องของกระเป๋า ครับ อันนี้ก็จะเป็นการรีวิวกระเป๋านะครับ ของน้องหนูดีนะครับ ดูการใช้ อุปกรณ์เครื่องมือนะครับ เมาส์ แป้นคีย์บอร์ด รวมถึงการใช้คำสั่งบนโปรแกรมกราฟิกนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าโปรแกรม Photoshop นั่นเอง การใช้เทมเพลตนะครับที่ถูกวิธีนะครับ น้องๆก็ได้เรียนรู้การไปพอสมควรแล้วนะครับ นะครับนี่ก็จะเป็นการรีวิวภาพสินค้านะครับ ส่วนการเลือกใช้ตัว Pop-up นะครับที่มีก็มีให้เลือกกว่า สองพันห้าร้อย ภาพด้วยกัน สังเกตดูภาพนะครับ เขาก็จะทำการรีวิวของเขา การวางตำแหน่งการจัดองค์ประกอบนะครับ สำหรับโจทย์ที่สองนะครับ เรื่องของกรอบบัญชีธนาคารนะครับ น้องมีความมั่นใจสูงว่าทำได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำได้หรือทำไม่ได้ เขาเลือกบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ การใช้ฟอนต์นะครับ การใช้สีของฟอนต์ต้องดูองค์ประกอบให้ถูกต้อง นะครับ ถ้าเป็นสีไทยพาณิชย์เป็นสีม่วง ฟอนต์ก็ต้องเป็นสีม่วงเช่นกันหรือสีดำนะครับ อันนี้เรียนเพียงแค่ สี่วันนะครับ รวมแล้วสี่วัน ถ้าทำได้ขนาดนี้ถือว่า สุดยอดแล้วครับ
พอเราสั่ง
ครับ เราชื่ออะไรครับ
พอเราให้
พิรพัฒน์รัตน์กัน เอ้ย หนูดีค่ะ
เรียนอยู่ชั้นอะไรครับ
ขึ้นปห้าค่ะ
ที่โรงเรียนไหนครับ
บ้านสวนอุดมวิทยา
บ้านสวนอุดมวิทยา สิ่งที่เราได้เรียนวันนี้นะครับ รวมทั้งหมดสี่เออรวมทั้งหมดสี่วันด้วยกัน เราได้รับความรู้อะไรบ้างครับ
การทำกราฟิกแล้วก็เปิดร้านค่ะ
ครับ แล้ววันนี้ทำการทดสอบเรื่องของการรีวิวสินค้า เราทำได้ไหมครับ
ทำได้ค่ะ
บัญชีธนาคารทำได้ไหมครับ
ทำได้ค่ะ
แล้วมีความยากง่ายแบบไหนครับ
เพราะว่ายายกินคนเดียว
หรือว่าง่ายเลย
ง่ายเลย
ง่าย แล้วครูผู้สอนเขาถ่ายทอด อย่างไรครับ ดีไม่ดี
ดีมากค่ะ
เอาแบบตรงๆเลยนะครับ
ดีค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ ครับ มาดูในส่วนของ คนที่สี่ นะครับ น้องเชฟ วันนี้เขาจะมารีวิวเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับ สเปคเทพ สเปคแรง การใช้งานนะครับ ในรูปแบบเดิมครับ คือรูปแบบของเทมเพลตที่มีอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องเลยนะครับ เขาก็จะเลือก เลือกเอ่อตัวคอมพิวเตอร์ที่เขาต้องการรีวิวขึ้นมานะครับ เป็นสเปคนี้ อันนี้เขาก็จะทำการจัดรูปแบบนะครับ โดยการใช้เทมเพลต หลักการนะครับของการเป็นนักออกแบบหรือ ดีไซเนอร์นะครับที่ถูกวิธีต้องใช้แป้นคีย์บอร์ดให้เยอะกว่าเมาส์นะครับ ก็จะทำการออกแบบง่ายออกแบบดี แล้วก็หลักการนะครับเขาต้อง เรียนรู้นะครับเรื่องของการจัดองศา เรื่องของการใช้สีการใช้ฟอนต์ต่างๆนะครับ ให้เป็น สี่วันนี้นะครับ น้องๆก็ถือว่าเรียนรู้ได้เร็วขึ้น บางคนเร็ว บางคนช้านะครับ ก็สะสมกันไป ใครที่เรียนเก่งนะครับ ก็จะมาสอนคนที่เรียนไม่เก่งนั่นเอง นะครับ นี่เขาก็จะใช้ตัว Pop up มาเสริมอีกทีหนึ่งนะครับ สังเกตนะครับเขาก็จะทำงานคล่องแคล่วขึ้น สังเกตดูตัวอย่างนะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้าจอในขณะนี้นะครับ นี่คือเป็นการใช้เทมเพลตที่ถูกวิธีนะครับ โดยภาพรวมนะครับถือว่าเขาทำได้นะครับ ครับในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการทำหมายเลขที่บัญชีนะครับของน้องน้อง น้องเชฟนะครับ เป็นการเรียนรู้สู่วันที่สี่นะครับ มาดูกันว่าเขาจะทำได้หรือไม่ได้นะครับ นี่คือจะไม่มีไม่มีการบอกนะครับ เพราะว่าเขาได้เรียนรู้เรื่องของการใช้ฟอนต์ การใช้คำสั่งนะครับ การใช้เทมเพลตที่ที่ถูกวิธีของเขานะครับ
เฮ้ย
ครับในส่วนนี้เขาก็จะกำลังที่จะกรอกหมายเลขที่บัญชีลงในตัวเทมเพลตที่เขาทำการเลือก ไว้นะครับ นี่เขาก็กำลังตั้งใจนะครับในการที่จะเรียนรู้ ของเขานะครับ ว่าเขาจะทำได้หรือไม่ได้ครับ ลองส่งกำลังใจให้พวกเขาดูนะครับ ผลงานนะครับที่เขาทำการออกแบบนะครับ ก็คือจะเป็นบัญชีธนาคารของกรุงไทยนะครับ ที่เขาออกแบบ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสัมภาษณ์น้องๆอีกช่วงหนึ่งนะครับ ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรนะครับ ครับ เราชื่ออะไรครับ
ชฎาพัฒน์อมรอ
ชื่อเล่นครับ
เซฟครับ
เออเราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเก้าปี
หลังจากที่หลังจากที่เราเรียนทั้งหมดสี่วันด้วยกันนะครับ
ครับ
เราได้รับความรู้จากผู้สอนอะไรบ้างครับ
ก็การรีวิวสินค้าแล้วก็ออกแบบนะครับ
ออกแบบกราฟิก แล้วก็ การออกแบบตัวกราฟิกนะครับ เราทำได้หรือเปล่าครับ
ทำได้แล้วก็รวมถึงออกแบบธนาคารครับ
บัญชีธนาคาร แล้วก็สิ่งที่ได้ ครูได้ทำการถ่ายทอดไปนะครับ สี่ สี่วันด้วยกันนะครับ เรามีความรู้สึกว่าเราได้รับความรู้อะ เอ่อ สิ่งที่ครูสอน ยากหรือง่ายครับ
ปกติดีครับ
ยากหรือว่าง่ายครับ
ง่ายครับ
ง่าย แล้วก็เราคือจะนำความรู้นี้นะครับ สิ่งที่เรียนเราจะนำความรู้นี้ไปทำอะไรครับ
ผมจะนำความรู้ไปออกแบบกราฟิกให้คนอื่นครับ
ถามคุณครูนะครับว่าปัญหาของเด็กออทิสติกนะครับ มีอะไรบ้างครับ
ปัญหาของเด็กออทิสติกนะคะ หลักๆเลยก็คือเรื่อง พฤติกรรมอารมณ์
ครับ
แล้วก็ ไม่นิ่ง
ครับ
เนาะ
แต่พวกเขาเออสามารถคบ ทางสังคมได้ไหมครับ
ทางสังคมต้องต้องค่อยๆฝึก
ครับ
ก็ยังมีปัญหาเรื่องของการเข้าสังคม แต่เด็กที่ มาเรียนเนาะ มาเรียนกันเนี่ยก็ ตรงนี้ก็เราก็พยายามดีดีขึ้นมากแล้ว
ครับ
แต่เราก็พยายามที่จะเสริมเสริมอะไรให้เขา
ครับ
ถึงได้ ส่งเสริมให้เขาเรียนณวันนี้
แล้วทำไมถึงนะครับให้ผมมาสอนในวันนี้ครับ
อ่าเด็กพวกนี้นะคะ เป็นเด็กที่ น่าสงสารคือเขามี มีโอกาสที่จะได้รับความรู้ได้เรียนรู้เหมือนกับเด็กปกติทั่วไป
ครับ
แต่ขาดโอกาส ขาดโอกาสในแง่ของเรื่องของ ครูที่จะมาสอน
บุคลากรครับ
บุคลากรครูที่จะมาสอนที่จะมาให้โอกาส เด็กออทิสติกเหล่านี้ แล้วก็คือก่อนนั้นเนี่ยตอนน้องเซฟเก้าขวบตอนนี้น้องเซฟสิบเก้าใช่ไหมคะตอนน้องเซฟเก้าขวบเนี่ยเขาสนใจเรื่องคอมพิวเตอร์
ครับ
แล้วก็มีครูฝรั่งเนี่ยเขาก็สอนน้องเนี่ยเขาก็บอกว่าน้องความจำดีกว่าเด็กปกติ
ครับ
แต่ว่า ครูที่สอน อ่าครูคนไทยเนี่ย อพอมีชื่อต่อท้ายว่าออทิสติก
ครับ
เขาก็ ไม่ให้น้องไปต่อ
ครับ
คือน้องนี่สามารถเรียนรู้ได้แต่กลับมาเรียนอยู่กับเด็กที่มีปัญหาเรื่องการเรียนรู้ สติปัญญาซึ่งตรงนี้เขาจะ เรียนรู้ช้า
ครับ
แต่เด็กออทิสติกเนี่ยเขาเขาเรียนรู้ไวความจำไว
เขาเรียนจำ
จำจำแล้วจำเลยซึ่งเขาสามารถที่จะไปต่อได้เรื่อยๆเราเติมให้เขาได้เรื่อยๆไม่มีการล้นสมอง แต่ ตอนนั้นครูเคยไปจ้าง ครูที่เขารับสอนน้องเซฟเก้าขวบเนี่ยเขาบอกว่า น้องยังเล็กเกินไป
ครับ
พอณวันเนี้ยเด็กอ่ะเขาได้เรียนรู้ได้ผ่านอะไรได้ ได้อะไรมาเยอะแล้วเขาก็ เหมือนตอนนี้ชอบขายของ ชอบขายของนี่เราก็มองว่า อืม อยากให้เขาทำอะไรที่มีอะไรที่หลากหลาย มีช้อยให้เขาเลือก
แล้วเป้าหมายสิ่งที่ น้องๆเรียนอยู่นะครับ ไปมีเป้าหมายครับว่า ถ้าเขาเรียนจบมาเขาจะทำอะไรครับ
ถ้าเรียนจบหนึ่ง เขาได้ เอ่อ เป็นอาชีพ ได้มี ได้ทักษะอาชีพอีกหนึ่งอาชีพ สอง เอ่อ เด็กรุ่นนี้สามารถที่จะมาสอนเด็กรุ่นต่อไป ครูคิดว่ารุ่นต่อไปเนี่ยถ้า หาครูสอนเนี่ยก็จะยากเหมือนกัน ถ้าเขา อืม สนใจแล้วเขามีความสามารถแล้วครูก็อยากให้รุ่นพี่มาสอนรุ่นน้อง
ครับ ถามว่า เด็กออทิสติกนะครับ เป็นภาระทางสังคม อันนี้คือจริงหรือเปล่าครับ
ครูว่าณวันนี้ ครูว่า ณวันนี้เด็กได้พัฒนา ครูว่า ครูเปลี่ยนภาระเป็นพลังไปละ
ครับ
ถ้าเราไม่ได้ฝึกฝนไม่ได้ ฟื้นฟูช่วยเหลือเด็ก เราก็ ทุกคนอาจจะมองว่าเป็นภาระ แต่เด็กของครูวันนี้ที่ได้มีการเรียนการพัฒนามีทักษะอาชีพ เขาสามารถดำรงชีพอยู่ได้ด้วยตัวเองเนี่ย
เขาไม่เป็นภาระทางสังคม
เขาไม่เป็นภาระสังคม
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับตอนนี้คนสุดท้ายแล้วนะครับ น้องยีนวันนี้ก็ทำการ ทดสอบจริงนะครับ ว่าเขาจะทำได้หรือเปล่านะครับ ครับวันนี้เขาก็จะทำการรีวิวกระเป๋าของเขานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ากระเป๋าอะไร
โอ้น่ารักเชียว
กดเซฟ ครับก็คือต่อไปก็จะเป็นการทำบัญชีธนาคารนะครับ เขาจะเลือกบัญชีอะไร ครับนี้เขาเลือกธนาคาร ทิสโก้นะครับ เป็นการทดสอบการสร้างบัญชี ออนไลน์ของเขานะครับ
เก้าแปดสี่ขีดแปดขีดแปดศูนย์
ครับวันนี้เขาก็จะเป็นการใส่เลขที่บัญชีนะครับ ลงในเทมเพลตบัญชีธนาคารของเขาไปนะครับ นี่คือเป็นการทดสอบรอบที่สองนะครับ
ปีหน้ามันหมดหกปีหน้าได้ไหม
อันนี้เหลือคนเดียวนะครับ ในการทำทำการทดสอบนะครับ วันนี้ก็ตัวอย่างนะครับ การใช้เทมเพลต ธนาคารนะครับ ในการที่จะออกแบบ เป็นบัญชีที่สื่อในเรื่องของออนไลน์นะครับ ที่เขาได้ร่ำเรียนมาทั้งหมด สี่ วันด้วยกัน เดี๋ยวนี้นะครับจะทำการสอบถามน้องยีนนะครับ ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรนะครับ เราชื่ออะไรครับ
ชื่อยีนครับ
ชื่อจริงครับ
เด็กชายเด็กชายธนชาติวรเวชวิจิตรครับ
สิ่งที่ได้เรียนมาทั้งหมดรวมแล้วทั้งหมด สี่ วัน เราได้รับความรู้อะไรครับ
ความรู้เรื่องการ
เบาๆก็ได้
ออกแบบกราฟิก
ทำบัญชี
ครับ ออกแบบกราฟิก
การออกแบบ
กราฟิก
กับคราฟิก
ครับ
การเอาของเอาของอะ เรียนทำแบบจัดจัดของในออนไลน์ สิ่งที่เราเรียนวันนี้ เราจะยากเราต้องสู้ครับ ถึงแต่ยากเราก็สู้ครับ เป้าหมายของเราเราก็ต้องเก่งครับ แต่เราเรียนช้าแต่เราไม่ถอย ถึงเราเรียนช้าแต่ไม่ถอยครับ และเราไม่เป็นภาระทางสังคม
อืม
ให้กำลังใจพวกเรานะครับ